ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนครับ สวัสดีเสาร์วันเสาร์ครับพี่น้อง นี่มากินเขานาจาครับพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสดใสครับ มากินซุปมะเขือกันนะจ๊ะครับพี่น้อง ซุปมะเขือครับ ซื้อมาเช้าหนึ่งพี่น้อง กับแก้ม มะแตง กับมะเขือครับ ตรงนี้พริกลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดเพชรเลยพี่น้องนะ มาครับมา มาแกะเลยครับ อือหือ แต่เต็มหนาเลยพี่น้องเลย ยังเป็นคอนเซ็ปต์เก่าพี่น้องนะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องนะมามา มากินข้าวนะจ้าครับ มากินข้าวกันเลย แซ่บๆแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ ซุปมะเขือไปเดี๋ยวแซ่บเดี๋ยวแซ่บพี่น้องมา นี่บักแตงครับ นี่เข่าพี่น้อง เข่าหนึ่งเองพี่น้องนะ ห่อบักแง่เลยพี่น้องนะ มาครับมาลุยครับลุย เต็มหนาพี่น้องเลย อืม มาลองทาพี่น้อง คำใหญ่เลยพี่น้องเด้อ อืม คำใหญ่ครับ อืม สุดยอด อืม เผ็ดครับเผ็ดอืม พี่น้องเด้อ พาตื่นเลยพี่น้องตื่นไปเนาะ อากาศดีพี่น้องก็ตรงนี้เนาะสูงที่หนาวพี่น้องเด้อ พี่น้องมา แซ่บๆครับแซ่บๆ อืม วันนี้เป็นเสาร์งานพี่น้อง เสาร์ทำงานพี่น้องเสาร์ทำงานวันนี้ ทำงานเสาร์เว้นเสาร์พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเสาร์ทำงาน สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยชีวิต จะพึงท้อ ครับ เยี่ยมครับเยี่ยม กินอาหารอีสานพี่น้องเนาะ อาหารไทยกับบ่ค่อยมักพี่น้องมัน มีทอดตะผัดพี่น้องเอ้ย ซุปเปอร์เคียนี่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ นี่ครับ สำหรับวันนี้ครับ นะถ้าฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ